เจริญธรรมสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับกิจกรรมโฮมแฮงปลูกกระเทียมนะคะ โดยมีท่านสมณะสิกขามาศและก็นักเรียนสัมมาสิกขานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะคะ วันนี้ว่าจะเป็นยังไงกับการปลูกกระเทียมค่ะ
ยืนหยัดอยู่ด้วยใจ อดทนสู้ข่มฝืน หนาวให้มันหนาวเพียงกายเพราะดวงใจมีไฟศรัทธา
เจริญธรรมทุกๆคนนะ สถานที่แห่งนี้เราเรียกว่าสวนเปอร์มาคัลเจอร์ในระบบสาธารณโภคีเนี่ย พอเรามีความเสียหายปุ๊บเนี่ยทางสถานอื่นเขาก็มีการช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเองเขาจริงมันก็ทุกข์นะถ้าเราสู้ตามลำพังเนี่ยเราก็ทุกข์ แต่ว่าเรามีมิตรดีสหายดีจากปฐมโศกที่มาไงที่สาโศกใกล้ๆเนี่ยเขาก็มานะเขาโทรศัพท์มาเลยนะจะมาช่วยเหลือจะมาช่วยขนของดีน้ำท่วม แล้วเขาก็ส่งทั้งนักเรียนสัมปสิกขาทั้งรักษาชีวะมา มาช่วยงานเรานะ นั่นลักษณะแบบนี้เนี่ยคนคนภายนอกมันคงจะไม่มีนะอามาว่านะอาจจะมีแต่ว่ามันอาจจะไม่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 แน่น ไม่แน่นแฟ้นเหมือนพวกเราอ่ะ เพราะเราเนี่ยพ่อครูบอกว่ามันเหมือนประหลอดไง คือมันจะมีความแน่นมีความมั่นคงมีความเสถียร ดังนั้นเนี่ยมันก็เลย นะมา มาทำมาปฏิบัติงานในช่วงที่น้ำขึ้นสูงๆเนี่ย นะมันเลยทำให้ที่มันจะเสียหายมาก มันก็บรรเทาลงไป นะไม่ใช่ว่ามันไม่เสียหายเลยแต่ว่ามันก็เสียหายเท่าที่เราสู้ธรรมชาติได้คือเราสู้ธรรมชาติเนี่ยเราต้องแพ้ไงธรรมชาติมันรุนแรงปีนี้เนาะ แต่เราสู้ได้ขนาดนี้มีมิตรดีสหายดีจากทุกที่เนี่ยมาช่วยกันตั้งแต่ช่วงน้ำจะขึ้นมาแล้วเนี่ย นะเราก็เนี่ยเนี่ยมันก็ทำให้เราเองมีความอบอุ่นใจนะตัวนี้นะมันทำให้เราคลายทุกข์ได้มากกว่านะ
ค่ะเช้าวันนี้นะคะก็ กิจกรรมโฮมแฮงร่วมด้วยช่วยกันนะคะระหว่างนักเรียนสัมมาสิกขาแล้วก็ผู้ใหญ่ชาวชุมชนจากบริเวณต่างๆด้วยนะคะ ก็มาเคลียร์พื้นที่บริเวณที่เราแคลมอยู่ในขณะนี้นะคะเราจะปลูกกระเทียม ซึ่งในแต่ละปีนี้เราใช้กระเทียม เกือบประมาณเกือบสามตันต่อปีนะคะซึ่งเราก็ต้องมีพื้นที่จะปลูกนะปีนี้ถือว่าปลูกล่าไปนิดนึงเพราะน้ำท่วมแต่วันนี้ได้ กำลังสำคัญของเยาวชนสมาสิกขาแล้วก็ผู้ใหญ่มาช่วยกันถอนต้นมะเขือออกแล้วก็ขุดแปลงเพื่อที่ว่าจะถ้า ปลูกกระเทียม นะซึ่งจริงๆแล้วคือตอนนี้มันเดือนพฤศจิกาเนาะถือว่าปลูกล่าไปนิดนึงจริงๆตั้งแต่ต้นเดือนถึงจะดีถึงจะดีถึงจะได้ผลผลิตดีนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรถือว่าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะเรียกว่าคือเราปลูกกระเทียมเพื่อบริโภคเพื่อเราจะได้มีกระเทียมไร้สารพิษรับประทานเพราะเราเป็นชุมชนใหญ่นะคนอยู่สี่ห้าร้อยคนเนี่ยต้องใช้พอสมควรทีเดียววันนี้ก็เลย รวมพลัง มาร่วมด้วยช่วยกันนะก็รู้สึกดีใจนะที่ได้มาช่วยกันเคลียร์เพราะว่ามองดูโอ้ก็ จะเสร็จหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เห็นพลังพลังของวัยรุ่นของหนุ่มสาวที่มาร่วมด้วยช่วยกันไปทดลองถอนมะเขือว่าเราถอนไม่ขึ้นนะแต่พลังเยาวชนนี่นะคะคนเดียวถอนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะก็รู้สึกประทับใจค่ะ
มางานมหา Big Cleaning Day ค่ะ ซึ่ง งานนี้ไม่เฉพาะเรื่องของการทำความสะอาดเราต้องทำอาหารด้วย เพราะว่าหลังจากน้ำท่วมเนี่ยเหมือนเราแพ้สงคราม อาหารจะขาดแคลนแม้แต่ในหมู่กลุ่ม แม้แต่ในสังคม เพราะท่านก็เมตตาให้เรา ทำอาหารไว้เยอะๆ นอกจากเราจะมีกินอุดมสมบูรณ์แล้วเราต้องเผื่อแผ่ให้กับ มวลชนด้วยประชาชนอื่นที่ลำบากค่ะ ก็ เด็กๆพอมารวมกันหลายๆพุทธสถานเนี่ยเด็กๆเขาได้เรียนรู้ว่าแต่ละพุทธสถานมีจุดเด่นอะไรที่เขาจะได้ ซ้อมแล้วเขาก็เห็นผลงานเห็นวิธีทำงานที่หลากหลายทำให้เด็กๆเกิดการเรียนรู้ที่ร่วมกันดีค่ะ ก็ประทับใจทั้งผู้ใหญ่และเด็กที่มาร่วมกันเพราะว่า ประสบการณ์ของผู้ใหญ่ก็แบบหนึ่งแรงงานและความแนวความคิดของเด็กก็อีกอย่างหนึ่งเอามาผสานร่วมกันมันทำให้เกิดความสมบูรณ์ขึ้นค่ะ
ล้างเมืองให้สดใส ล้างใจให้กลับคืน Big Cleaning ให้กลับคืน พลังน้ำใจจะอยากยืนเมืองดอกบัวจะกลับคืนอีกครั้ง
เด็กจะอยู่ต่างพุทธสถานก็มีความสามัคคีมีความร่วมไม้ร่วมมือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ ไม่ว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ ก็มาช่วยร่วมด้วยช่วยกัน
วันนี้ค่ะ ในการทำงานวันนี้ก็คือทุกคน ตั้งใจกันทำ ดีพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่า เอ่อ งานพอเราแบ่งกันเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มีอุปกรณ์อะไรพร้อม แล้วก็ลงมือกัน ทันทีอะค่ะ แล้วก็ ทุกคนก็ ช่วยกันดีค่ะ แบ่งกันเอ่อแปลงหนึ่งต่อสี่คนเงี้ยค่ะ ก็ช่วยกันไปเรื่อยๆ มันก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ได้ ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเหนื่อย เท่าไหร่อะค่ะ ก็วันนี้ก็ถือว่าประทับใจหลาย ๆ คนด้วย เพราะว่า เอ่อได้มา เอ่อรวมกับ หลายพุทธสถานอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ปฏิสัมพันธ์กับพุทธสถานอื่นด้วยค่ะ
อ๋อวันนี้ก็ได้มาร่วมงานที่สวนป้าเปิ้ลค่ะ ได้มาถอนมะเขือที่ตายไปแล้วจากน้ำท่วม แล้วก็มาทำแปลงค่ะเอ่อพรวนดินค่ะ
ได้กินได้ใช้กันเนี่ย
วันนี้
ก็
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็แดดร้อนค่ะ ก็เมื่อยนิดหน่อย แต่ก็ แต่ก็ทำค่ะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ด้วย
ค่ะบรรยากาศวันนี้ของการปลูกกระเทียมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าได้เห็นคนร่วมด้วยช่วยกันปลูกกระเทียมนะคะ แล้วก็ไม่ว่าเออบรรยากาศจะร้อนแค่ไหนทุกคนก็ยังทำเต็มที่ค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจค่ะแม่ค่ะ แล้วก็สายสายรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะวันนี้นะคะ ส่วนตัวรู้สึกร้อนมากค่ะ แต่พอเห็น เด็กๆทุกคนนะคะ ช่วยกันทำงานค่ะเราก็รู้สึกมีพลังด้วย แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ค่ะ
จะได้ทำค่ะ
เจริญธรรมค่ะ